ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะจำปาน้อยมาแต่ไหนป้าตัวเปียกเลย มาแต่ไปเล่นน้ำบ่โอ้โห ไปเล่นน้ำที่ไหนมาตัวเปียกเลย โอ้โหอะไรน่ะ กัดรองเท้าน้องนาจาแล้ว เดี๋ยวน้องนาจาออกมาตีเด้อ น้องนาจาออกมาตีนะ ไปเล่นน้ำไป ไปเล่นน้ำที่ไหนมาฮะมาบอกย่าเลยไปเล่นน้ำที่ไหนมา ไปเล่นน้ำไหนมาวันนี้ย่าไม่ให้เข้าบ้าน ก็เลยไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำที่ไหนฮะ ฮะที่สวนผักบ่ ไปเล่นน้ำที่สวนผักบ่ พรุ่งนี้จะพาขึ้นเขาไปอาบน้ำที่สวนยางเออว่ะโอ้ยเจ็บเด้อย่าขบกัดแรงสิ ไปไหนแล้วทีนี้ อ้าวไปเล่นน้ำอีกเหรอไหนไปเล่นน้ำไป ไปเล่นน้ำตรงไหนไป หิวข้าวบ่ เอาไหนย่าให้กินแล้วข้าว เอาข้าวให้กินเลยเด้ ยังจะหิวข้าวอีกบ่ เอาข้าวให้กินแล้วเด้กับพะโล้หมูเด้ นี่เห็นไหมเอาให้กินแล้วนะมานี่มา ไปสวนผักปะย่าไม่ได้ ร้อนมากเลย ต้องทำแบบนั้น ต้องมาอยู่ตรงนั้นลงนี่กระมังนี่นี่นี่จำปาน้อย นี่มาลงน้ำนี่เร็วนี่น้ำนี่ นี่จำปาน้อยนี่น้ำนี่ มานี่นี่ย่าเปิดน้ำให้เดี๋ยวนี้ มาลงน้ำนี่เร็ว มาเร็วนี่ มาลงน้ำเร็ว มานี่ มาเล่นน้ำเร็ว มาเล่นน้ำเร็วเปิดน้ำให้เร็ว ร้อนมากเลยอย่าอยู่ตรงนั้นบ่ ควัดอยู่ตรงนั้น อ้าว จะควัดอยู่ตรงนั้นหรือจะมาเล่นน้ำตรงนี้ เออ ควัดดินนอนเลย ใช่ใช่หาที่นอนเองเด้ออย่าเข้าไปในบ้าน ในบ้านก็ร้อนเหมือนกันวันนี้น่ะ อยู่ที่ไหนก็ร้อน โอ้โห ไม่ไหวแล้วจำปาน้อยต้องลงมาควัด หาที่ชุ่มๆนอนซะแล้ว ควัดอยู่ควัดอยู่ ใช่ใช่ เดี๋ยวย่าจะเอาเสียมมาขุดหลุมให้เลย ขุดหลุมให้ใหญ่ๆเลยให้จำปาน้อยนอนเนาะ ใช่ นี่เย็นแล้วแจ๋วเลย โอ้ดีมากดีมาก รู้จักหาที่เย็นในนั้นแหละดีแล้ว อย่าเข้าไปในบ้าน ใช่ใช่เย็นกว่าในบ้านอีกตรงนี้นะ ดีมากเลย นี่ <laughs> แจ๋ว เย็น ยังไม่พอ เอาอีก ยังไม่กว้างพอย่าจะค่อยช่วยควัด เดี๋ยวจะช่วยควัด แจ๋ว ควัดควัดนี่ ช่วยควัดเลย เอาเร็ว ควัดอีกแล้ว นอน ควัดเอา ควัดกว้างๆเลย เสียมเราไปไหนเนาะ จะมาควัดกว้างๆให้ปล่อยน้ำลงเลยทำอ่างน้ำอาบเลยเนาะจำปาเนาะ เดี๋ยวย่าจะทำอ่างน้ำอาบให้เนาะ เดี๋ยวย่าไปหาเสียมก่อนนะจำปานะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ น้ำก็ไม่ออกอีกจำปาเอ้ย ช่วงแล้งนี้นะคะจำปา น้ำก็ไม่ค่อยออก โอ้ย นี่ อ้าวนอนเย็นเลย ไม่ไหวแล้วฉัน ร้อนมากๆแล้วฉัน รู้นะที่เข้าใจนะที่มาอยู่ตรงนี้ มันก็รู้เนาะตรงไหนน่าอยู่ตรงไหนเย็นเนาะ นี่ รู้เลย ควัดที่นอน นี่เข้าใจทำ นี่ ฉลาดเว้ย รู้จักหาที่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะมาควัดให้ขุดเอาเสียมมาขุด แล้วก็จะปล่อยน้ำลงนะ กัดรากออก ดีกว่าที่จะไปควัดไอ้ เง่าบักทุเรียนข่อย ดึงออกเลย นี่ ดึงออกเลย ลายเจียว อย่ามากวนเขานะ ไอ้สนิมอย่ามากวนนะที่ใครที่มันไปหาที่นอนที่อื่น อย่ามากวนน้องจำปานะ น้องจำปามีที่นอนแล้ว อย่ายุ่งเขานะ อย่ายุ่งเขานะ เห็นไหม เขามีที่นอนของเขาแล้วนะ นี่ทำที่นอนเองเลยนี่เห็นไหม เอาทำย่าทำออกให้เร็ว นี่ย่าจะเก็บขยะออกให้โอ้ย ขยะก็เต็มอยู่เดี๋ยวย่าจะเก็บขยะออกเผาเลยเนาะจำปาเนาะ เย็นนี้นะเผาไม่ได้ช่วงนี้มันร้อน รอให้ฝนตกก่อนค่อยเผามันร้อนมากเลย มันจะเป็นโรคร้อนนะคะ อ่ะไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปสู่สวนเรา ลงชมสวน ไปเร็ว มาดูสวนหลังจากที่แดดมากเลย โอ้ยแดดมากจริงๆดีนะเงาะเรายังโอ้โห ยังดกอยู่ยังไม่ร่วงนะคะเพราะเราเปิดน้ำใส่นะคะ เราเปิดน้ำใส่เงาะเราเลย ยังไม่ร่วงยังดกอยู่ นี่เราเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวเราจะเอาท่อตัวนี้ โอ้ย ใช่แล้ว เอาท่อตัวนี้ไปต่อน้ำที่ห้องที่เครื่องซักผ้ามา แล้วก็ต่อน้ำจากเครื่องซักผ้ามานี่ มันก็จะได้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์หลายอย่างเลย ประโยชน์จากนี่เอาท่อไปต่อน้ำเครื่องซักผ้าลงมา ใช้ประโยชน์อยู่ข้างล่างได้อีกด้วย แล้วเราก็จะได้ให้น้ำไหลมาใส่ต้นไม้ของเรานะคะ เครื่องซักผ้าเราซักผ้าเราก็ปล่อยน้ำมามีประโยชน์อีก เราจะเอาท่อนี้นะคะ ไปต่อเครื่องซักผ้าของเรามาให้น้ำใช้มีประโยชน์โอ้เงาะดูสิคะ เงาะก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ นี่อีกไม่นานต้นเงาะย่าก็จะแดงเต็มต้นแล้วนะคะ FC โอ้โห ปีนี้รู้สึกดกแล้วก็ต่ำด้วยนะคะ เก็บง่ายสบายเลย นี่ ปีก่อนได้เก็บข้างบนนู้นสูง ปีนี้ลงมาเป็นที่แถวด้านล่างนะคะโอ้โห เป็นพุ่มด้านล่างนี่ ดกมากเลยนะคะ ก็แต่ละปีแต่ละปีนะคะ เราไม่ได้พ่นนะคะ เป็นเองนะคะ เราไม่ได้พ่นฮอร์โมนนะคะ เดี๋ยวปีหน้าย่าจะลองพ่นฮอร์โมนดูนะคะ คงจะดกกว่านี้นะคะ ถ้าเราลดน้ำเนาะค่ะ เงาะก็จะเป็นเต็มต้นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็ลองถามพี่ลุงดูว่า เราพ่นอะไรถึงจะให้เงาะดกกว่านี้อีกข้างบนนู่นเนาะ เดี๋ยวปีนี้เราจะชั่งดูนะคะ ว่าเงาะต้นนี้จะได้กี่โลนะคะ FC นะคะ ว่าจะได้กี่โลแต่ละปีนะคะ นี่ค่ะ เราลดน้ำนะคะ เรามีน้ำลดนะคะ เงาะก็จะได้จับนะคะ คือเงาะก็จะสมบูรณ์แบบเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ